การที่พี่นุชเข้ามานอกจากกำลังใจแล้วพี่นุชได้หยิบยื่นหรือให้อะไรที่ทำให้เรามีชีวิตได้ มาถึงทุกวันนี้
พี่นุชเข้ามาเนี่ยพี่นุชเข้าใจว่าปอต้องใช้ชีวิตจากนี้ต่อไปแบบไหน ทีนี้ปอก็รู้ว่าถ้าปอจะรอด ปอต้องอยู่กับพี่นุช มันเป็นการเอาตัวรอดเพื่อที่จะไม่ฆ่าตัวตาย เพราะว่าในเมื่อตัดสินใจที่ว่าเราจะอยู่อย่างมีเกียรติแล้วเราจะไม่ฆ่าตัวตายปุ๊บมันต้องหาทางรอด
มีความรู้สึกว่าวังวนในสมองเขาเนี่ยมันมีแต่เรื่องปอชาย พี่ก็เลยหาวิธีว่าจะให้เขาทำงานฝีมือ เพื่อที่จะให้ใจเขาจดจ่อกับงานที่เขาทำเราก็เลยบอกกับปอว่าปอหนูทำปากกาส่งพี่ได้ไหมปากกา ขนนกพี่จะเอาไปขายที่เวดดิ้งหนูจะได้มีรายได้เขาก็ตอบรับเลยนะจ้าพี่พี่ก็จัดแจงเลย
ปอรู้วัตถุประสงค์พี่นุชแต่ณเวลานั้นเนี่ย คือปอก็พี่นุชให้ทำอะไรปอก็ทำ ปอรู้ว่าแกไม่อยากให้ปอเนี่ยจมอยู่กับความเศร้าอยากให้ปอเนี่ยได้ดึงใจออกมา พี่นุชเอาให้ปอเริ่มทำปากกาขนนก ปอมีภาระหนี้สิน นี่คือความจริงของชีวิตที่ปอต้องพาร์ทออกมาจากห่วงความคิดตัวเองว่าปอมีหนี้รออยู่นะ ปอกู้มา แต่งงานนะปอกู้มาจัดพิธีแต่งงานวางสินสอดคือสองคนผัวเมียเนี่ย กู้กันเองหนี้เนี่ยต้องส่งทุกเดือน แต่ว่า เราไม่มีงานเพราะว่าเราลาออกมาจากธนาคารเพราะว่าปอชายบอกว่าเดี๋ยวเตรียมมีลูกแล้วก็เดี๋ยวเขาดูแล support เองเรื่องค่าใช้จ่ายตัวเองก็ทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆเตรียมเปิดร้านกาแฟนี่คือความคิดของเราสองคนแต่พอปอชายไม่อยู่เนี่ย part ที่หลุดออกมาจากความ ทรมานเนี่ยความจริงมันรออยู่ค่ะ หนี้ธนาคารมันรอให้ส่งทุกเดือนพี่นุชเข้ามาเนี่ยพี่นุชเอาความจริงของชีวิตมาพูดให้สติปอ ปอมีหนี้นะปอมีภาระนะ ทำปากกาขนนกไหมพี่จะช่วย ทำส่งที่ร้านพี่นี่แหละ แล้วเดี๋ยวมีรายได้มาจะได้จัดสรรไปใช้หนี้นี่คือสิ่งที่พี่นุชเข้ามาให้สติปอว่าปอต้องลุกขึ้นมานะเพื่อรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำไว้ณสภาพตอนนั้นเนี่ย การทำปากกามันดีกับปอตรงที่ว่าใจปออยู่กับปากกา ทำยังไงจะให้มันสวย ทำยังไงจะให้มันดีแต่พอพี่นุชกลับไปเนี่ยเราก็ เคว้ง ก็รอก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยพี่นุชก็ต้องเที่ยวมาทั้งๆที่ปอก็รู้ว่าแกงานเยอะแต่ปอก็เห็นแก่ตัวณเวลานั้นปออยากอยู่ใกล้พี่นุชมาเถอะปอคิดถึงมาพี่นุชก็มาจนมาถี่จนแบบเลิกงานก็ต้องมาพี่นุชก็งอมเหนื่อยอย่างเงี้ยพี่นุชก็บอกว่าแบบนี้พี่ไม่ไหวว่ะปอไปอยู่ด้วยกันเถอะปอก็ไปเพราะปออยากรอด สิ่งที่ปอเอาติดตัวมาเนี่ย มีตะกร้าผ้าใบหนึ่ง กระดูกปอชายชุดบินแล้วก็รูปเขา
เริ่มต้นเนี่ยเอาเขาเข้ามาอยู่บ้านเนี่ยคือต้องการไม่ให้เขาอยู่คนเดียวไม่อยากให้เขาฆ่าตัวตายหรือว่าตายคาห้องที่บ้านพักแค่นั้น
ห้องนี้เลยห้องนี้เลย
ห้องนี้เลยค่ะ
ก็อยู่อย่างเงี้ยค่ะ เอารูปปอชายมาชุดบินมากางแผ่ทำเหมือนเดิมนี่เลยค่ะ
นี่
ก็นอนเตียงนี่แหละค่ะพี่
ก็หมอนอันนี้หนึ่งใบแล้วเขาก็เอาชุด
ชุดบินนอนหนูก็นอนตรงนั้น
นักบินแฟนเขาเนี่ยนอนชุดนักบินปอชายนอนแล้วปอหญิงก็นอนเนี่ยอยู่ที่นี่ปีหนึ่งเนาะปอเนาะเต็มเต็ม
เกือบเกือบปีเกือบเกือบ
กระดูก
อะไรทุกอย่าง
กีตาร์ทุกอย่างของปอชายเนี่ยอยู่ในนี้หมดเลยชุดปอชายเนี่ย
ยัดอยู่ในห้องนี้
มีแต่น้ำมูกปอหญิงน้ำตากับน้ำมูก ร้องเราก็เห็นแล้ว เราก็ร้องนะร้องตรงนี้เสร็จ ก็ไปเหม่ออยู่ริมระเบียง เหม่อริมระเบียงเสร็จก็เข้ามาร้องในห้องแล้วก็นั่งเหม่อข้าวปลาไม่กินบางทีบอกกันดีๆว่าให้กินข้าวไม่รู้เรื่องก็ต้องดุ
ปอไม่ได้ร้องไห้เลือกเวลานี่ตลอดเวลาตีสองตีสามบางทีปอไม่ไหวปอเสียงดังคือพี่นุชนอนไม่ได้แล้วบางทีปอเดินเคาะห้องด้วยซ้ำว่าพี่หนูไม่ไหวหนูทำไงดีหนูอยากรอด อยากรอดนะแค่คิดย้อนกลับไปวันที่เราแบบทรมานมากๆเนี่ยเราก็ความรู้สึกมันกลับมาหมดแค่นั่งในห้องเนี้ย มันกลับมาหมดว่าวันนั้นปอผ่านเหตุการณ์อะไรมากับพี่นุชมั่งแล้วแบบ มันสภาพปอมันไม่น่ารอดพี่ พอหนูจะหยุดปุ๊บก็ไม่ให้หนูถอยอ่ะไปต่อปอไปยังไปได้อีกเฮ้ยมันได้ปอมันไปได้
กั้นไว้อย่าถอย
ทางนี้ตันเดี๋ยวพี่พาไปทางนี้นี่นี่แกจะได้ทำนู่นนี่นั่นให้ปอใช้นะขับรถกูเลงกูเลงพาปอไปนู่นไปนี่แบบโหพี่มันแบบแกจะให้ปอรอดอ่ะถ้าเกิดปอฆ่าตัวตายตอนนี้มันไม่ใช่แค่พ่อกับแม่ของปอเองที่จะเสียใจได้นี่อีกคนนึงนะมันมันไม่ได้มันก็เลยต้องแบบถูลูกถูกกลางกันไปแบบเนี้ย เราอยู่บ้านพี่นุชเนี่ยเรารู้สึกอยู่แล้วว่าเราเขามีบุญคุณกับเรา อะไรที่มันจะช่วยเขาได้เราก็อยากจะช่วยก็คือพี่นุชบอกว่าเอองั้นก็ได้พอจะได้มีรายได้เป็นเงินเดือนประจำด้วยเดี๋ยวไปเป็นผู้จัดการที่ร้านเวดดิ้งแล้วกันณวินาทีนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าเราน่าจะทำได้นะเพราะว่าเราเคยเป็นเจ้าสาวมาแล้วอะเราต้องรู้ว่าตรงนั้นตรงนี้เป็นยังไงเราน่าจะแนะนำเขาได้ก็โอเคพี่ไปก็พอไปถึงจริงๆแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราไปคิดว่าเราเป็นเจ้าสาว ในวันนั้นที่ยังมีปอชายอยู่ เวลาแนะนำอะไรให้เจ้าสาวเนี่ย มันก็อดไม่ได้ที่จะน้ำตาไหลเจ้าสาวเลือกแพ็กเกจก็ย้อนกลับไปเห็นเหมือนตัวเองกำลังเลือกแพ็กเกจมีปอชายนั่งอยู่มันกลายเป็นแบบนั้นไปมันผิดคาดก็เคยไปออกกองพรีเวดดิ้งครั้งหนึ่งก็ร้องไห้ ไม่รอด จากที่คิดว่าเราจะทำงานสายเวดดิ้งจะช่วยพี่นุชหรือว่าพี่นุชจะให้เงินเดือนเราเละเทะหมดทำไม่ได้
เป็นผู้จัดการร้านเวดดิ้ง
ใช่ทำไม่ได้
กี่วันครับ
หนึ่งวันครึ่ง
หนึ่งวันครึ่งใช่ไม่ถึงสองวัน
เละเทะ ก็เลยไม่ได้ทำ ก็ก็ผ่านสำหรับเวดดิ้งไปก็คือไม่สำเร็จแล้วก็กลับมาทำปากกาขนนก ด้วยความที่พี่นุชอยู่ใกล้ปอสุด พี่นุชก็จะเหมือนกับก็อัปเดตว่าตอนนี้ปอเป็นยังไงบ้าง ก็ถ่ายรูปลง Facebook ว่าปอวันนี้ปอทำปากกานู่นนี่นั่น พอถ่ายรูปปากกาไปเท่านั้นแหละ กลุ่มคนรักปอปอ ณ ณ วินาทีนั้นน่ะ อะไรก็ได้ที่ทำให้ปอหญิงไม่ทรมานจากความคิดถึง
ขอซื้อ
จะซื้อซื้อปากกาขนนกก็สั่งกันมาแบบถล่มทลายค่ะ กลายเป็นว่าทำปากกาตามออเดอร์ที่กลุ่มคนรักปอปอจะซื้อก็มีรายได้ เพียงพอที่จะส่งหนี้รายเดือน ทีนี้มันจะมีคำถามค่ะว่า อ้าวแล้วทางหลังจากปอชายเสียชีวิตไม่ได้ได้รับการเยียวยาหรือว่าอะไรจากจากจากกองทัพเลยเหรอ มันทางกองทัพบกเนี่ยเขาจะมีอ่าสวัสดิการหรือมีเงินต่างๆเนี่ยเพื่อจะเยียวยาทายาทกรณีนายทหารทหารปฏิบัติหน้าที่และเสียชีวิตอยู่แล้ว แต่ว่า ปอชายเนี่ยเขาทำให้คุณพ่อคุณแม่ ซึ่งปอเองเนี่ยพอเห็นแบบนี้ปอยินดี เพราะปอถือว่ามันเป็นหน้าที่ลูกที่ปอชายพึงทำในวันที่เขาเนี่ยไม่มีลมหายใจที่จะอยู่ดูแล ในขณะที่ปอเนี่ยพอปอทำปากกาเนี่ยแล้วมีหลายท่านเข้ามาสนับสนุนหรือติดตามเนี่ยปอก็มีรายได้ เริ่มมีรายได้ จนทำออเดอร์มันเยอะจนทำปากกาไม่ไหว ก็เริ่มสกรีนเสื้อขายเป็นโลโก้ไพลอตปอปัจจุบันเนี่ยพี่นุชก็นี่แหละพี่นุชอีกนั่นแหละ
คือตอนนั้นเนี่ยพี่เห็นแสงสว่างแล้ว มันมีวิธีรอดละ ไหนจะปากกา ไหนจะเสื้อ ไหนจะหนังสือวัยเด็ก นี่คือทางรอด พี่ก็สลับปากกาบ้าง เสื้อบ้าง
หนังสือ
หนังสือบ้าง
ปอรู้ว่าปออยู่กับโค้ชถูกคนว่าปอต้องอยู่แบบนี้ พี่นุชจะบอกว่าพี่นุชจะคอยบอกว่าพอพี่นุชเห็นช่องทางอะไรที่ทำให้ปอเนี่ยมีเงินมาชำระหนี้ โดยที่ไม่ได้เป็นการขอบริจาค แต่ว่ามันก็กลายเป็นว่าพอเราทำเสื้อ ทำปากกา ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยต้องยอมรับโดยดุษฎีเลยว่า มันไม่ได้จำเป็นกับชีวิตประจำวัน
เหมือนเอาเปรียบด้วยเราก็คิดเราก็คิดกันว่า
เหมือนเราเอาเปรียบ ซึ่งเราคิดกันอยู่ตลอดอยู่แล้วว่าเฮ้ยมันไม่จำเป็นอะพี่
พี่ก็เลยบอกกับปอว่า ปอ พอดีพี่อ่ะ เอ่อ ญาติพี่เนี่ยทำ ทำเครื่องสำอางอยู่นะคะ เป็นพวกสมุนไพร พี่บอกปอ เดี๋ยวเราขายของ
ของที่มันจำเป็นไหม
ของที่มันจำเป็นดีกว่า สบู่ ยาสีฟัน ยาสระผม แล้วก็ครีมบำรุง เดี๋ยวเราไป เอ่อ เดี๋ยวพี่นุชพาไป
จำวันแรกที่ ปอเดินทางมาที่นี่ได้ไหมครับเป็นยังไง
จำได้จ้ะเขาจะอยากมาทำสินค้าเป็นยี่ห้อตัวเอง
ครับ
จะมาจ้างฉันผลิตแล้วเขาก็จะมีสูตรของเขาเฉพาะเขา
อืม
ฉันก็นึกเอ๊ะเด็กคนนี้จะทำได้หรือ แล้วเขากำลังเสียใจมาด้วยอะผัวเขาก็ตาย
อืม
คล้ายๆเขาหมดอะไรตายยากอย่างนั้นนะเหมือนเขาจะไม่ค่อยมีความหวังอะไรอย่างเงี้ย ไม่มั่นใจเลยจริงๆเลย
สภาพมันดูไม่ได้นะ
ดูสภาพแล้วเหมือนจะไม่เป็นนะฉันก็มั่นใจเนี่ยนุชเนี่ยเขาเต็มที่แล้วว่าเขาทำอะไรก็ต้องเอาจริง
อืม
ฉันก็เลยตั้งใจทำให้เขาเต็มที่เลยเขาจะได้ไปรอด
ตอนนั้นมีกลุ่มคนรักปอปอแล้วนะคะ พี่นุชตั้งกลุ่มให้แล้ว ก็โพสต์ในกลุ่มว่า ตอนนี้นอกจากเสื้อปากกาแล้วเนี่ย เรามีของที่มันได้คุณจะได้ใช้จริงๆแล้วนะ เป็นเครื่องสำอาง
ไม่ใช่แค่ของ
แบรนด์พิรชา เป็นทำมาจากสมุนไพรธรรมชาติปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอโพสต์ไปเนี่ย ถล่มทลายค่ะ
เทน้ำเทท่าเลย
ใช่ค่ะ ก็กลายเป็นว่าซื้อไปก่อน ไม่สนใจอารมณ์เดียวกับซื้อเสื้อซื้อปากกา ทีนี้การตลาดของพิรชาแบรนด์เนี่ยมันเลยค่อยๆโต มันก็ไม่ค่อยโตหรอกค่ะ มันเป็นการโตแบบดีบอกต่อดีบอกต่อเหมือนกับว่าเฮ้ยใช้ของปอหญิงดีอ่ะเฮ้ยช่วยปอหญิงดีกว่า ช่วยปอหญิงดีกว่า ไปบอกคนนั้นคนนี้ว่ามันใช้ดี ก็กลายเป็นว่า ออเดอร์มาไม่หยุด